นี่ข่อยสิให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อนี่ กุ้งนี่เห็นบ่นี่ กุ้งบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนี่ กุ้งบ้านข่อยนี่ เอาเพจกุ้งเต้นได้เลย มามาพี่น้องบอกไปมื้อนี้สิพาทุกๆคนไปใส่กุ้ง ใส่กุ้งนี่ อันใส่กุ้งแล้วก็มีหลายๆเลยแหละอันใส่กุ้งข่อยข่อยสิพาไปใส่กุ้งตอนนี้ประมาณห้าโมงแล้วข่อยสิใส่แล้วมื้ออื่นเช้าจึงค่อยมายาม เขาบอกว่าใส่กุ้ง เขาจะเอาปลาแดกปนกับหำนี่เอาปลาแดกปนกับหำอันใส่กุ้งข่อยก็มีทั้งตัวแบบนี้แล้วก็เอากระป๋องเอาเห็ดเอาพร้อม มีหลายๆแบบ นี่ พี่น้อง นี่เป็นแบบนี้ หอมเด้แต่เฮาก็ยังอยาก <laughs> นับภาษาเพียงอัน กุ้งมันแฮ่งอยากแล้วนี่ทุกคนนี่ อันใส่กุ้ง ทั้งหอมทั้งเหม็นอ้านี่ข้อยก็สิใส่จั่งซี้แหล้วนี่ก็แบ่งก็แบ่งใส่พร้อมที่ใส่ตัวอันน่ะพร้อมนี่ เขาบอกเอาขี้ปลาแดกใส่ ใส่ลงไปตึกนี่ทุกคนใส่แล้วนี่ ใส่แล้วเราก็เอาไปเสียบเสียบอยู่น้ำบัดนี้ไปพี่น้องบัดนี้ย่างลัดทุ่งไปติ้ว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 โลดเอาก้อยก้อยนี่ย่างลัดทุ่งทุกคนย่างลัดทุ่งนี่ ตัวนี้ตุ่มใหญ่ตัวนี้เหม็นเด้เหม็นแปลกกลิ่นตวงตวงอ้าฮอดน้องแล้วบัดนี้น้ำน้องข่อยได้นี่นะผ้าผมผ้าไว้ก่อน มามาทุกคนตัวนี้ข่อยสิใส่ในนี้ใส่ล้างต่อไปเลยค่ำแล้วมืดใบอันนี้ตัวนี้ข่อยใส่นี่ครับตัวนี้บ่พอใส่อืมเออ ตัวนี้ก็ใส่นี้ ตัวนี้สำหรับตัวนี้มันจะเป็นตัวใหญ่เนาะ เฮาก็ เฮาก็จะซักไม้ลงแล้วเฮาก็จะเอาอันนี้มัดใส่เนาะ ตัวนี้มันอันกระปูสามารถกัดได้เนาะ ถ้าเฮาบ่ ถ้าเฮาปะจุขี้ดินกระปูมันจะเข้าไปกัดก่อนเฮาเนาะ เพราะมันเป็นแหย่งเนาะ แต่ตัวนั้นมันเป็นกระป๋องยางมันกัดบ่ได้ ก็เลยว่า ตัวนี้เราจะต้องซักลักแบบนี้แล้วก็จึ้งไว้ในนี้ บ่ให้มันจุขี้ดิน จุขี้ดินย่านย่านอันนั้น ถ้าจุขี้ดินเขาย่าน อืม ย่านอันนั้นกระปูกินก่อน ว้ายเลิกแล้วซักให้มันเลิกๆเนาะ ถ้าซักบ่เลิกมันสิไหลไป นี่ โอ้ยว่าเสือกเหี้ยแท้ๆเสือกอยู่ในนี้ว้าเปียกหมด ปิงจับก็บ่จักนี่ ตายโลกคันปิงจับข่อย ข่อยดีตายโลกคันปิงจับข่อย ไปบัดนี้ทุกคน มื้ออื่นจึงค่อยมายามบัดนี้ ใส่แล้วแล้วมื้ออื่นจึงมายามเด้ มาบัดนี้หลังจากที่ข่อยใส่ กุ้งเมื่อวานนี้ลงไปใส่กุ้งเมื่อวานนี้แหละ มื้อนี้ตื่นมามื้อเช้าก็สิมายามเลยได้บัดนี้ได้ ไปไปมื้อนี้ฝนตกซ้ำ จักว่ามันท่วมตุ้มข้อยเบิดแล้ว พิลึกว่ากระดอกกระเดี้ยลมก็มาแรงอีหลี ฮอดบ่อนข้อยใส่กุ้งแล้วพี่น้องวันนี้ กระตามาใส่กุ้งกะบักใหญ่หนึ่งสงสัยสิเต็มมื้อนี้ <laughs> ขอให้มันหมานเดี๋ยวข้อยจะลงไปก่อนเด้อบัดนี้ ลมก็จั่งแม่นแรงคักมื้อนี้ อู้อู้อยู่ เดี๋ยวมาเอาหลังนี่ก่อน เอ๊ะตัวนั้นหลุด มันบ่มีกุ้งอันนี้ฮั่น คันมันมีกุ้งนี่มันต้องถูกนี่ ฮะตัวนี้ล้างนี่ได้หลายล้างนี่อ้าล้างนี่ได้หลาย นี่ทุกคนเห็นบ่นี่ กุ้งนี่ข้อยสิเยิงให้เบิ่งนี่ เดี๋ยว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 นี่ มันบ่ถูกบ่หลายน่าจะเป็นนำอันมันบ่มีกุ้งปานใดเพราะว่าหนองมันบกช่วงหวังพ้นแล้งเมื่อกี้นี่หนอง นี่กุ้งข้อยนี่ บ่หลายปานใด เออก็ได้หลายกระตอกเติบเด้นี่นะนี่ เห็นบ่นี่ทุกคน มันบ่อยากเห็นปานใดมันมืดนี่ หากะยามกระป๊อกหนึ่งเด้นี่นะ ต่อกระป๊อกที่สองได้บัดนี้ น้ำท่วมแล้วตัวคอยใส่ตัวหนึ่งนะ จักสิอยู่บ่ได้เด้บัดนี้ ข้อยลืมบ่อนใส่ข้อยต้องใส่ตัวนี้ไหม ก็ลืมคักเลยเนาะ เออของข้อยตัวนี้หลุดนี่นะนี่ มันบ่แม่นว่าข้อยลืมบ่อนใส่ <laughs> เห็นว่านี่ทุกคนนี่ได้แล้วนี่นี่ ตัวนี้ก็หมานหมานอยู่นี่ ข้อยสิให้เจ้าเบิ่งเด้อนี่เด้อ นี่ ตัวนี้ได้บ่หลายปานใดได้บ่หลายปานใดอิช พยายามอันต่อไปนี่ นี่ข้อยสิไปเอาสองอันเลยบัดนี้ อ้าวฝนมาแล้ว ว้ายฝนตกแห้งอะไรมันฝนสิตกห้ามโทรศัพท์ค่อยแล้วบัดนี้เดี๋ยวข้อยสิลงไปเอาตัวเลิกก่อนเด้อบัดนี้นะพี่น้อง นี่แกะก่อนเออถอดออกก่อนนี่ทุกคนนี่ข้อยสิให้เบิ่งเด้อนี่นี่เห็นบ่กุ้งดอกแดกดอกแดกอ่ะเต้นไปเบิดแล้วกุ้งแบบสดๆเลยเอาไปเฮ็ดกุ้งเต้นได้เลยนี่ไว้เดี๋ยวสิเห็นพกหม่ำ <laughs> ถอดยากถอดซ่าแท้นี่เห็นบ่นี่นี่ตัวนี้ได้หลายอีหลีตัวนี้นี่นี่ตัวนี้พี่น้องได้หลายอีหลีตัวนี้น่ะตัวนี้เห็นบ่นี่นี่ได้หลายเติบเลยนี่อันเมียนก่อนคอยใช้เบิ่งตัวใหญ่บัดนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้หลายตัวใหญ่นี่เห็นบ่ตัวใหญ่นี่ทุกคนนี่นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ได้บักหลายๆเติบตัวใหญ่ฮะคักอะไรตัวใหญ่ข่อยสิถอกลงอุ้ย หมดบัดนี้ ข้อยใส่บ่หลายปานใด นี่ข้อยสิให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อนี่ กุ้งนี่เห็นบ่นี่ กุ้งบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนี่ กุ้งบ้านข้อยนี่ เอาไปเฮ็ดกุ้งเต้นได้เลย เอาไปเฮ็ดกุ้งเต้นได้เลย นี่อืมเห็นบ่นี่ฮะตัวไหนหลุดตัวไหนหลุดข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันเด้อบ๊ายบายฝากกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อบ๊ายบาย